สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐนะคะในวันนี้เราจะพาท่านไปพบกับโรงเรียนซึ่งมีความสำเร็จในเรื่องของนวัตกรรมที่เขาพูดกันว่าสิ่งที่เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะแล้วพานักเรียนเข้าไปดูแหล่งเรียนรู้ตรงจุดนี้นะคะจะทำให้นักเรียนเราเนี่ยสร้างอาชีพได้รักท้องถิ่นและสิ่งที่สำเร็จในโรงเรียนนี้ก็คือชื่อโรงเรียนสิเกาประชาผดุงวิทย์นะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ซึ่งได้รับรางวัลคุณภาพระดับดีเยี่ยมในกิจกรรมประกวดการปฏิบัติที่ดีหรือ Best Practice นะคะแล้วก็เป็นการจัดการเรียนการสอนที่เป็นลักษณะของ Active Learning แหล่งเรียนรู้ที่ใกล้สถานศึกษาก็คือบ่อหินฟาร์มสเตย์นะคะซึ่งเป็นฐานกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถบูรณาการกับทุกสาระในการเรียนรู้ได้แล้วยังต่อยอดให้นักเรียนสามารถสื่อสารการเป็นมัคคุเทศก์น้อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาและทำให้เด็กเรานะคะได้รู้สิ่งที่เป็นท้องถิ่นของตนเองและนำมาสื่อสารอธิบายให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้าใจเกิดความรักท้องถิ่นจากการที่ได้เข้าถึงองค์กรความรู้ตรงจุดนี้และนำไปสู่การปฏิบัติได้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนนะคะซึ่งทำให้ทุกท่านได้เห็นความน่ารักของนักเรียนของเราขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
โรงเรียนสิเกาประชาผดุงวิทย์ ตั้งอยู่เลขที่ สองหกสอง หมู่ หนึ่ง ตำบลบ่อหิน อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ภายใต้การบริหารงานของดร.สมชัย อินทรโชติ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุริยาสารทิพย์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการและงานบุคคล นายวัฒนาชูประสิทธิ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณและบริหารงานทั่วไป ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด คน โรงเรียนสิเกาประชาผดุงวิทย์ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอสิเกา มีลักษณะพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่หลากหลาย แวดล้อมด้วยระบบนิเวศภูเขา ป่าชายเลน และชายฝั่งทะเลที่มีความอุดมสมบูรณ์ การบูรณาการแหล่งเรียนรู้สู่ห้องเรียน จึงเป็นการประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียน และชุมชนท้องถิ่น ในการปลูกฝัง สร้างความตระหนักรักท้องถิ่นของตนแก่ผู้เรียน ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ เพื่อสืบสานภูมิปัญญาด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ โรงเรียนสิเกาประชาผดุงวิทย์ ขอนำเสนอแหล่งเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่สามารถบูรณาการกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียนได้เป็นอย่างดี แหล่งเรียนรู้ที่จะกล่าวถึง คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เลี้ยงปลากระชังบ้านพรุจูด บ่อหินฟาร์มสเตย์ แหล่งเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์หญ้าทะเล การศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลน การทำประมงชายฝั่งเลี้ยงปลากระชัง และการจัดการที่พักแบบโฮมสเตย์ โรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน มีการประชุมคณะกรรมการฝ่ายบริหารงานวิชาการ ในการวางแผน วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง หลักสูตรสถานศึกษา สู่การบูรณาการแหล่งเรียนรู้ใกล้โรงเรียน ที่มีความสะดวก ปลอดภัยในการเดินทาง ทั้งยังปลูกฝังจิตสำนึก และความภาคภูมิใจในชุมชนของตนเองให้แก่นักเรียน มีการนำสิเกาโมเดล มาใช้ในการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และนำรูปแบบที่พัฒนาสร้างเป็นมาตรฐานในการดำเนินงาน ให้ทั้งโรงเรียน ผู้ปกครอง ครู ชุมชน เผยแพร่ให้รับทราบ การบูรณาการแหล่งเรียนรู้สู่รายวิชาทำให้เกิดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง นักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน และปราชญ์ชาวบ้าน เกิดบรรยากาศของการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ลูกหลาน โดยบ่อหินฟาร์มสเตย์ เปรียบเสมือนศูนย์กลาง เพื่อเชื่อมต่อไปยังแหล่งเรียนรู้อื่นๆในชุมชน ผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมปลูกหญ้าทะเล นักเรียนจะได้เรียนรู้ตั้งแต่ชนิดพันธุ์ของหญ้าทะเล การเพาะพันธุ์หญ้าทะเล การเตรียมอุปกรณ์ปลูก การกำหนดหญ้าทะเลต่อหนึ่งพื้นที่แปลงปลูก กิจกรรมนี้สามารถบูรณาการได้ ห้า รายวิชาคือ ชีววิทยา งานเกษตร คณิตศาสตร์ สังคมศึกษา และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมนักสืบชายหาดนักเรียนได้สำรวจระบบนิเวศชายฝั่ง โดยการกำหนดพื้นที่ด้วยอุปกรณ์สี่ตารางฟุต เพื่อสำรวจข้อมูลสิ่งมีชีวิตที่พบเห็น เปรียบเทียบกับข้อมูลในคู่มือ การนับจำนวน วาดภาพประกอบ และสรุปข้อมูล กิจกรรมนี้สามารถบูรณาการได้สี่รายวิชาคือ ชีววิทยา คณิตศาสตร์ ศิลปะ และภาษาไทย กิจกรรมศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลนป่าชายเลนคือตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของวงจรธรรมชาติทางทะเล นักเรียนได้ล่องเรือชมป่าชายเลน ปลูกต้นโกงกาง โดยก่อนลงเรือ นักเรียนจะต้องเรียนรู้เรื่องการสวมเสื้อชูชีพที่ถูกต้องเพื่อความปลอดภัย กิจกรรมนี้สามารถบูรณาการได้สามรายวิชาคือ ชีววิทยา สังคมศึกษา และสุขศึกษา นอกจากนี้ นักเรียนสามารถต่อยอดการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมการเขียนผ้าบาติกที่ส่งเสริมทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์ และกิจกรรมการแปรรูปอาหารทะเล ปลาเค็มกางมุ้ง ผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของชุมชน โดยสามารถบูรณาการได้สามรายวิชาคือ ศิลปะ วิทยาศาสตร์ การงานอาชีพ และสังคมศึกษา ผลการประเมินความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้บูรณาการแหล่งเรียนรู้บ่อหินฟาร์มสเตย์โดยผู้ตอบแบบสอบถามประกอบด้วยครูผู้สอนและนักเรียน ผลปรากฏว่ามีความพึงพอใจเฉลี่ย สี่จุดแปดศูนย์ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหก ซึ่งอยู่ในระดับดีมาก จากการขับเคลื่อนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น กับหลักสูตรสถานศึกษา เกิดผลลัพธ์ดังนี้ ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผ่านกิจกรรมบูรณาการทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ที่เน้นกิจกรรมที่สามารถลงมือปฏิบัติ และได้รับประสบการณ์ตรง ผลงานของนักเรียนที่เกิดจากการจัดกิจกรรมบูรณาการแหล่งเรียนรู้ได้แก่ อินโฟกราฟิก เรื่องการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ กับความยั่งยืนของชุมชน วิดีโอแนะนำแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศในชุมชน การเขียนโปรแกรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในชุมชน ผลที่เกิดกับครู ครูมีแหล่งเรียนรู้ใกล้โรงเรียนที่สามารถเดินทางได้สะดวก และมีความปลอดภัย โดยบูรณาการร่วมกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน ผลที่เกิดกับโรงเรียน โรงเรียนมีความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน มีการประสานความร่วมมือในการส่งเสริมนักเรียนให้มีความตระหนัก รักบ้านเกิด และมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นของตนเอง ผลที่เกิดกับชุมชน ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการดูแลบุตรหลาน ทำกิจกรรมร่วมกัน ในการถ่ายทอดองค์ความรู้แก่คนรุ่นหลัง และทำให้เกิดความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาของตน และการต่อยอดภูมิปัญญาต่อไปในอนาคต บ่อหินฟาร์มสเตย์ แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนในชุมชนที่ยิ่งใหญ่ เป็นความภูมิใจของชาวสิเกา ที่ได้เห็นลูกหลาน เรียนรู้ สืบสาน และมีหัวใจแห่งการอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไป